สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย มื้อนี้ผัดกะเพราปลาหมึกใส่กุ้งครับ ตั้งกระทะให้มันฮ้อนครับพี่น้อง ตั้งกระทะไว้กับบักพริกที่จารย์หอมตำไว้แล้วครับ บ่ได้ถ่ายตอนมันตำไว้เรียบร้อยแล้ว เฮ็ดกินแบบง่ายๆ ครับ ก่อนอื่นก็ผัดเครื่องให้มันหอมครับพี่น้อง นี่ครับ ผัดเครื่องปรุงให้มันหอม อันนี้จารย์หอมลวกปลาหมึกลวกกุ้งไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง นี่ครับ หน้าตาปลาหมึกกับกุ้ง ผัดใส่กันให้มันแซ่บๆ ครับ เฮ็ดกินแบบง่ายๆ สไตล์จารย์หอม มักแนวใดก็เฮ็ดกินแบบนั้นแหละครับ เครื่องครบแน่บ่ครบแน่ก็บ่เป็นหยัง แซ่บคือเก่าครับ ครับหน้าตา ผัดปลาหมึกใส่กุ้งครับ ผัดกะเพราปลาหมึกใส่กุ้ง มื้อนี้ใส่พริกสดครับ จารย์หอมลวกมาแล้วเรียบร้อยแล้วครับ ลวกปลาหมึกลวกกุ้งมา ค่อยมาผัด เฮ็ดกินแบบสไตล์เจ้าของครับ สไตล์บ้านๆ สไตล์จารย์หอม ผ่านไปผ่านมาก็มากินข้าวนำกันเด้อ ผัดให้สุกครับพี่น้อง มันสุกมาแล้ว เพราะว่าจารย์หอมลวกมาเรียบร้อยแล้ว ลวกมาก่อนสิเอามาผัดครับ ปรุงรสครับอันนี้ ตามด้วยรสดี เมนูนี้เฮ็ดกินง่ายครับ ตามด้วยผงนัวครับ ทุกครอบครัวต้องมี ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย จะมืดหน่อยหนึ่งครับ เฮ็ดกินในครัว มื้อนี้มาทางไกล มื้อนี้มาเที่ยวแถวบางปะกงครับ ตามด้วยน้ำปลาครับ เฮ็ดกินแบบง่ายๆ ครับ บ่ต้องมีพิธีรีตองมากมาย เพราะว่าเมนูพวกนี้มันเฮ็ดกินง่าย มันสุกง่าย ตามด้วยซอสแม็กกี้ครับ เหยาะลงไป เพิ่มความนัวความหอม แนวใดมันสิแซ่บก็ใส่ลงไปครับพี่น้อง อันนี้เฮ็ดกินเองครับ บ่ได้เฮ็ดขาย เฮ็ดกินเองก็บ่ต้องมีพิธีรีตองอิหยังมากมาย เฮ็ดเจ้าของแซ่บเจ้าของครับ ใส่เครื่องปรุงแล้วก็คนให้มันเข้ากันครับพี่น้อง นี่ครับหน้าตา ขออนุญาตเอามาซิมเด้อบัดนี้ เข้าทางแล้วครับพี่น้อง เฮ็ดเจ้าของแซ่บเจ้าของ ผัดกะเพราปลาหมึกใส่กุ้งครับ เมนูแบบเฮ็ดง่ายๆ กินง่ายๆ สุดท้ายตามด้วยน้ำมันหอยครับ มือสั่นหน่อยหนึ่งครับพี่น้อง เฮ็ดกับข้าวไปนำ มือจับกล้องไปนำ มันก็เลยสั่นหน่อยหนึ่ง ก็พอเบิ่งได้ครับ หยอดน้ำมันหอยลงไปครับ เมนูเฮ็ดกินง่ายๆ ครับ อันนี้จารย์หอมเฮ็ดกินเอง เฮ็ดกินเจ้าของแบบง่ายๆ ขอบคุณหลายๆ ครับ ทุกกำลังใจและการรับชม ตามด้วยใบกะเพราครับ หลังจากใส่เครื่องปรุงครบเรียบร้อยก็เติมใบกะเพราลงไป คนให้มันเข้ากันครับ กะเพราแล้วแต่มักครับ ครับหน้าตา ผัดกะเพราปลาหมึกใส่กุ้ง แล้วพอดีพี่น้อง บัดนี้ก็สิได้ขอจบคลิปเด้อบัดนี้ มากินข้าวแลงนำกันเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ